สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็จะลองมาทำคอนเทนต์วิ่ง Grab หลังเลิกงาน มาดูกันว่าผมจะได้กี่งานและได้เงินกี่บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็เติมเครดิตไว้ที่ 600 บาท เดี๋ยวเรามาเริ่มวิ่งกันเลยฮะ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:40 นาทีนะครับ เลิกงานแล้ว โอเค
ไอ้สัส
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มารอออเดอร์อยู่ที่ซอยประชาสันตินะครับ มาดูกันว่าลูกค้าจะสั่งผมหรือเปล่านะฮะ
ไอ้สัส
ครับหลังจากรอออเดอร์ประมาณ 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ 1 งานแล้วนะฮะ เป็นร้านฮอกไกโดชาชิดนะครับผม ตอนนี้ผมก็รับอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ส่งไปแล้วเรียบร้อย 1 งานนะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปรอออเดอร์ที่เดิมกันดีกว่าครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 1 งานรายได้ทั้งหมดก็อยู่ที่ แหละครับผมตอนนี้ผมก็กลับมารออเดอร์อยู่ที่เดิมนะครับ
Few moments later.
ครับหลังจากนั่งรอเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้อีก1ออเดอร์นะครับเป็นร้านส้มตำนะฮะเดี๋ยวเราไปรอออเดอร์กันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้ก็รับอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์ที่2กันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ส่งงานที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอออเดอร์ที่เดิมกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็กลับมารอออเดอร์ที่เดิมแล้วนะครับผมปัญหาตอนนี้คืออากาศโคตรหนาวเลยฮะเดี๋ยวให้ดูอุณหภูมิก่อน บอกได้เลยตอนนี้เขาว่าแข็งทุกอย่างยกเว้น โอเคครับหลังจากนั่งรอไม่ถึง2นาทีตอนนี้ก็ได้อย่างนั้นแล้วฮะไปลุยกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ออเดอร์ที่3ก็รับอาหารมาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยครับ
Few moments later.
ไอ้สัส
โอเคครับตอนนี้ส่งงานที่3ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอออเดอร์กันต่อเลยฮะตอนนี้อากาศอย่างหนาวฮะบอกเลยครับผมตอนนี้ระหว่างติดไฟแดงผมก็ได้เพิ่มมาอีก1งานนะฮะเดี๋ยวเราไปรับอาหารกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะครับตอนนี้รอรับอาหารนะเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวเนาะเดี๋ยวเรารออาหารแล้วเราไปส่งลูกค้ากันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็รับออเดอร์ที่4เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยฮะออเดอร์นี้ค่อนข้างไกลนะครับระยะทางประมาณ7กิโล ลุยกันเลยครับ let's go
ไอ้สัส
ครับตอนนี้ก็ส่งงานที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปัญหาก็คือว่าตอนนี้อากาศแม่งอย่างหนาวเลยฮะ ให้ดูอุณหภูมิก่อนครับ ดูจากอุณหภูมิแล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าแข็งทุกอย่างยกเว้น โอเคครับ หลังจากนั่งรอแค่แป๊บเดียวตอนนี้ก็ได้งานอีกแล้วนะฮะ เป็นร้านฮอกไกโดชาชีสนะครับ เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันเลยครับผม let's go ครับผมตอนนี้ออเดอร์ที่ 5 ก็รับอาหารแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันเลยครับ let's go ครับเมื่อกี้สักครู่ก็ส่งออเดอร์ที่ 5 ไปนะครับนี่อากาศชักไม่เป็นใจแล้วฮะนี่อากาศหนาวอย่างบอกไม่ถูกเลยฮะ ไปที่เดิมก่อนดีกว่าเผื่อได้อีกสักงาน 2 งานเนาะ ครับตอนนี้ก็กลับมารอออเดอร์ที่ซอยประชาสันติที่เดิมนะครับ อากาศตอนนี้หนาวมากเลยฮะ บอกตรงมาดูซิว่าอีกสักหน่อยเราจะได้งานไหมฮะ ครับผมหลังจากนั่งรอมาเกือบ 20 นาทีนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้งานที่ 6 ครับ ไปรับออเดอร์กันเลยครับ ครับ ตอนนี้ออเดอร์ที่ 6 ก็รับอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ส่งออเดอร์ที่ 6 เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปรอออเดอร์กันต่อครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ปิดระบบเป็นที่เรียบร้อย จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นมากๆนะครับ ให้ดูอุณหภูมิก่อน นั่นแหละฮะ อากาศเย็นขนาดนี้คงวิ่งต่อไม่ไหว เป้าหมายต่อไปเราคือกลับบ้านครับ โอเค let's go
Few moments later.
ขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้ก็กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะขับรถกลับมาเมื่อกี้อากาศอย่างเย็นเลย ขอตัวไปอาบน้ำก่อนฮะ แล้วจะมาสรุปให้ว่าวันนี้วิ่งไปด้วยระยะทางเท่าไหร่ ได้กี่งานและได้เงินกี่บาท
Few moments later.
ครับตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ จะมาสรุปให้ฟังว่าวันนี้วิ่งด้วยระยะทางกี่กิโลเมตร ได้งานกี่งานและได้เงินกี่บาทครับสำหรับระยะทางนะฮะวันนี้วิ่งไปประมาณ 35 กิโลเมตรครับ ได้งานทั้งหมด 6 งานครับ ตีเป็นเงินประมาณ 180 บาทครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือมีข้อสอบถามเกี่ยวกับการวิ่ง Grab เนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you.